ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
มันกัดจมูกเหรอพี่พีทมันกัดจมูกเหรอ
ฮะ มันไม่กัดมันดมนี่ตัวเนี้ยตัวนี้น่ารักเลยไอ้อ้วน
นี่อ้วนค่ะ
ไหนอ้วนเออตัวนี้แหละตัวนี้แหละ
พี่พีทห้อยคอหักคอน้องแล้ว เขาถามว่าพี่พีทชอบตัวไหน
ตัวนี้ครับ แต่ว่าน้องเป็นตัวผู้
ตัวเมีย
เอ้าหนูบอกว่าตัวอ้วนเป็นตัวผู้ หนูหลอกอ่ะ
เขาไม่ชอบพี่พีทเห็นไหม
ไม่ใช่เลย
น้องไม่ชอบพีทเหรอคะ
ไม่ใช่เลย จะกัน
น้องไม่ชอบพีทเหรอลูก
จะตัวนี้เอามาให้เนี่ย
แต่พีทจะทำให้น้องได้อยู่น้อง น้องไม่ชอบพีทใช่ไหมคะ พีทนิสัยไม่ดีเนาะทำน้องร้องเนาะ ใช่ไหมคะ อยาก อ๋อ น้องไม่ชอบพีท
นี่ตัวนี้
เดี๋ยวมาสิ
น้องตัวนี้หน้าตาหล่อมากจริงๆดู นี่ให้
เว้ย กล้องมันจะแย่นิดนึงนะคะ
เริ่มเดินได้แล้ว
เออดีค่ะครับดีค่ะครับดีค่ะ
<laughs> ลำไย ลูกลำไยน่ารักเนอะ มันไม่ชอบเขาเลยมันชอบเขามากดูสิ ดู
ว่าอะไรนะ ลูกลำไยเหรอคะ ลูกลำไย เดินแล้วอะ ยังไม่ตัดสินใจไม่ได้
ตัวเหม็นน่ะน้องตัวเหม็นน่ะ
ก็น้องยังไม่เคยอาบน้ำตั้งแต่เกิดมา น้องโตเร็วคาวาเลียน่ารัก โตแตะเนอะ คนอื่นมาพี่พีชเอาคนอื่นมา ใช่น้องเดินแล้วด็อกแดกแล้วเนี่ย
ตัวนี้หน้าตาหล่อ
ไอ้นี่ซนมาก
ตัวนี้หน้าตาหล่อ
ใครชอบหมาซนคือคนนี้เลยตอบโจทย์สุดๆ
ไม่ได้หลับปุ๋ยเลย
มาเร็วเดี๋ยวเขาตื่น
หลับยาหลับ
ไอ้นี่ซนไอ้นี่ซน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 
<laughs>
กลิ่นปากคือยาวิเศษใช่ป่ะกลิ่นปากลูกหมามันแบบมันเนาะ เอ๊ะดูคนเนี้ยเสียดายเป็นตัวผู้อ่ะ วันที่6ลงมาพี่พีทนัดสัมภาษณ์ตื่นเต้น น้องเอาแหวนไหมลูกอะ
เอ้ยอย่าดมอย่าเลีย
เอาแหวนไหม
กัน
ดื้อดื้อดื้อดูมัน เดี๋ยว
อย่าเลียอย่าเลียมือ
แนะนำแต่ละตัวหน่อยค่ะ
ตัวนี้ชื่อลองกองครับ
ยังไม่ได้ตั้งยังไม่ได้จะเก็บเลย
ตัวนี้ชื่อลองกอง ตัวนี้ชื่อลองกอง
กัดแหวนเลยลูก
ส่วนตัวนี้ชื่อขิง
พี่พีมันกัดนิ้วหนู
อย่าให้มันเลียตีนะมันกลัว
หนูล้างมือแล้ว ฟันเขาเริ่มขึ้นแล้วตอนเนี้ย
ตนมาก
เอฟลองกล่องค่ะ
ลองไม้ลองกองตัวนี้เก็บครับ
ใครเก็บ
ก็ลองกองไงตัวเมียไง ปุ๋มเก็บ
นู่นเก็บในนู้นเอาออกมาเอาน้องออกมา
หนูดูมันดูน้องแล้ว
เอาน้องออกมา
ว้า มาหลับอยู่
เขาให้เล่นเดี๋ยวเขาก็ขึ้นไปนอนอีก น้องเหมือนมันไม่ใช่คอกนี้เลยน้องเหมือนเด็กที่ไม่ใช่คอกนี้เลย น้อง อะไรไอ้นี่เป็นอะไรเนี่ย
อันนี้ตนมากเลยตัวอ้วนอ่ะ
นี่ซนมากนี่ตัวนี้นี่
ไม่เนี่ยเกาเกาแค่แค่ น่ารักจังเลยตัวเนี้ย
คนนี้ค่ะที่เก็บแน่นอนคือคนนี้นี่คนนี้
น้องตัวเมียเนอะ
นี่ฉันรักแล้วฉันเริ่มรักมันแล้วเนี่ยไอ้แสบเนี่ยไอ้แสบเนี่ยมันอะไรเนี่ย ฮะ พี่พีท เพชร
<laughs>
นั่นจะเอาเพชรอ่ะ
แล้วนี่คือออกมานอนเหมือนเดิม
แสบมันอ้อนมังคุดปากหอมพันคาวาเลียค่ะ ทั้งมีทั้งหมด5ตัวลูกลำไยมี5ตัวทั้งหมด ไอ้นี่แสบมากไปอ้อนนี่ไปอ้อนคนนี้นี่ไปอ้อนคนนี้
ไม่ตัวเนี้ยน่ารักตลก
มันอ้วนอ่ะ
มันอ้วนแน่มันหนูไงดีออก
นี่มันหาอะไรอ่ะ
นี่นอนท่านี้
จะจับมันหงายท้อง เก็บไว้ทุกตัวเลย ไม่ไหวปะ
ลำไย ลำไย
ที่กฮาวาเลียที่บ้านมี2ตัวค่ะ
ลำไย
มังคุดละมุดลองกอง
มังคุดละมุดลองกอง ลองกองน่ารัก นี่ตัวนี้ชื่อลองกอง ตัวนี้ชื่อลองกอง ลองกอง
พี่พีชไปเดินบ้านพี่พีชนะ
ลองกอง เดี๋ยวพอบ้านเสร็จเอามันไปวิ่งกัน
เอ๊ะเอ๊ะ มันอยู่ไม่ถึงขนาดบ้านเสร็จหรอก มันต้องย้ายบ้านค่ะ ฉี่แล้ว ฉี่เยอะด้วย
ตลกตรงนี้
มะม่วงมีค่ะ มะม่วงมีไหมคะหมายถึงหมาชื่อมะม่วงเหรอ หรือว่ามะม่วงมีไหม มะยม มะชิด มะขาม มะนาว มะพร้าว แอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม
ส้มโอ
ชื่อเหมือนคนอะ
ฟักทอง ชื่อฟักทองก็น่ารัก
คนนี้น่ารัก คนนี้ถ้าหอมเขาหอมเขาอ้อนเรากลับ หอมสิ พี่พีทไม่กล้าหอมหมา พี่พีทไม่กล้าหอมน้องอะ จุ๊บก่อน
<laughs>
เอ๊ะจุ๊บเขา แล้วน้องเขาจะจุ๊บเรากลับใช่จุ๊บเขาแล้วน้องเขาจะจุ๊บ
ใช่อะ ใช่เหรอ
เราต้องจุ๊บน้องก่อน มันหันจริงๆเห็นปะ ใช่ปะ
<laughs>
เนี่ยดูดิถ้าเราหอมเขานะ เขาจะหอมเรากลับ
นี่ได้อยู่บ้านนี้แหละ
เนี่ย
นี่ได้อยู่บ้านนี้แหละ
ถ้าเราหอมเขาแล้วเขาจะได้หอมเรากลับจริงๆตัวเนี้ยดูนะ
เหมือนลำไยตัวเล็กเลยน่ารักมากอ่ะ
เออดิเนี่ย
นี่เหมือนลำไยจิ๋วอะตัวเนี้ย
ใช่ปะ หอมกลับจริง
ดูแล้วมีตัวหนึ่งหมกอยู่ข้างใต้ไปแล้วหลับ
เอาลูกตัวเองตัวเนี้ย เขาใช่ปะเขาหอมเรากลับจริงๆนี่ไง อ้าวไม่หอมแล้วอะเออนี่ไง หอม นี่ไงเขาหันไม่หอมเองเห็นปะ เอาใหม่เอาใหม่หอมใหม่ ต้องหอมเขาดีๆนี่ไงเขาหันไม่หอมกัน เขาน่ารักเกินเนาะ เขาหอมเรากลับ มนุษย์ก็นะมนุษย์ก็คือสัตว์ชนิดหนึ่งที่ชอบมโนนะคะ
นี่ตัวนี้เหมาะกับหนู
น้องร้องอะไรลูกเดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน
น้องนี่น้องคนนี้ นี่อันนี้เหมือนหนูเลยนอนตลอดเวลานอนได้ทุกที่
หนูเก็บตัวนี้อยู่แล้วดูเขาไปหาพี่พีแล้วเขาไปอ้อนขอแต่เขาเป็นตัวว้ายแต่เขาเป็นตัวผู้อ่ะ
หน้าเหมือนลำไยมากตัวนี้
ใช่
ลำไย
เขาไม่ชอบหงายท้องคนเนี้ย
ลำ
เขาไม่ค่อยชอบหงายท้อง ถืออย่างนี้ดิถืออย่างนี้ถืออย่างนี้
นี่ไงจะถือตัวนี้
เราไม่ชอบคนนี้หรอ
ชอบตัวนี้ซนมากเลย
ดูดิ ดูอ๋อเนอะ อยากได้อะไรนะน้องลูกพีช
<laughs> อะไรอ่ะ
สีดำชื่อมันแก้ว อ้าวนิ่งแล้วเหรอไอ้หนู
มันแก้วมีแล้ว มันแก้วชื่อซ้ำครับ
แล้วทำไมน้องนิ่งอะคะคนสวย
ลองกอง
ทำไมน้องนิ่งอะคะ
ลองกอง
คนนี้ค่ะได้อยู่บ้านนะคะคนนี้แน่ๆค่ะ
นี่ลองกอง ลองกอง ลองกอง
ลูกลำไยค่ะ
หนูดูดิตัวนี้มันรังแกคนอื่นอ่ะหนูดูนี่ หนูดูนี่
หรือไม่แปลกใจนี่แหละแสบสุด
ดูดิ ตัวนี้รังแกคนอื่นอ่ะ
ใช่ ขี้แกล้งคนนี้ขี้อ้อนคนนี้ขี้อ้อนมากน่ารักดูดิ เนี่ย น่ารักน้องขี้อ้อนเหรอคะ
ตัวนี้แสบมากเลย น้อง ผมเป็นรังแกทุกคนเลยฮะ อุ้ยตัวนี้จมูกมีคาดด้วยนะ น่ารักอยู่นะ
เดี๋ยวจมูกมันก็ดำพี่พีท
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่ามันมีสีดำคาดมาเห็นไหม
มันเป็นปานไง ใช่ไงมันเป็นปานไง แสบด้วย ขี้โวยวายด้วย มายงชิด น้องฟักทองทุกคนช่วยกันตั้งชื่อแล้วเดี๋ยวให้รอดูก่อนว่าจะเก็บตัวไหน
ลองกอง
เด็กผู้ชาย
ตลกอ่ะ อย่าเลีย นี่ตัวเนี้ยผู้ถูกเลือก
ใช่
น้อง
ซึ่งน้องไม่ชอบพี่พีทด้วยซ้ำ
น้อง
เอ๊ะน้องสะบัดหน้าเป็นแล้วเหรอคะ
ตัวนี้หน้าตาสวยนะเนี่ย
ใช่เป็นคนสวย
คนสวย น้อง
หน้าแบบลำไยอ่ะ ส้มเช้ง
ส้มเช้งใช่
พา
เฮ้ยอย่าเลียอย่าเลีย
เขาเรียกอะไรนะ ตัวที่พี่พีทอุ้มชื่อแสบค่ะไม่ฉันอาจจะไม่ได้เก็บน้องแต่น้องน่ารักจริงใครชอบหมาดื้อๆอ่ะ เนี่ยดูดิ
ไม่เดี๋ยวโตก็เรียบร้อย
ดูดิ อะไรของเขาเนี่ย
<laughs>
น้องตู้คีบ อะไรภาษาอะไรแปลว่าข้าวโพดนะ คาวาเลีย โอซูโอโอซูซูภาษาเกาหลีข้าวโพด
จริงๆนะตอนนั้น โอ้ยหนู <laughs>
เฮ้ยโผล่มาจากผมดูดิมันน่ารัก อะไรอ่ะ นี่มันแสบมากเลยเนี่ย
ไม่แล้วแบบ
ฮะ
หน้าน้องน่ารักมากเดี๋ยวให้ทุกคนดูใกล้ๆตัวนี่ ดูดิ <laughs> แบวมาก
สนูปี้เหมือนสนูปี้เลยพี่พีท สีขาวที่คอพี่พีทคืออะไรพี่พีท
เครื่องฟอกอากาศครับ เดี๋ยวนะมีน้องอ้วนอ่ะ น้องอ้วน นี่ตัว เหมือนลำไยเลยน่ารักมากครับ
มีไฟเหมือนลำไยอยู่นะ ใกล้ไปเอาออกมาหน่อย <laughs> บ้านหาแต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะปล่อยน้องที่เท่าไหร่ แต่ว่าไม่ได้ทุกตัวนะคะตัวผู้อะไปแน่ๆแหละ สวัสดีค่ะอ้าวโอ้ยหาบ้านแล้วน้องไม่อยากไปแล้วไอ้ที่เป็นอะไรเนี่ยทำไมมันดื้อขนาดเนี้ย หืม หืม จะเอายังไง กินนมแม่
<laughs> น้องอันยอง
น่ารักอะคนเนี้ยอะหอมไหมหอมไหมอะหอม เอาไปหอมน้องหอมดีๆหอมพี่ ต้องหอมตรงแก้มเขาหอมหัวเขาไม่หอมกลับ อ๋อหอมหอมเขาได้เหรอแก หนูฉลาดนะเนี่ย
ไปไหน ไปไหน
อุ้ยลูกตกเจ็บไหมล่ะไอ้แสบ งงเลยเด้อเลย น่ารัก
ตัวนี้น่ารักที่สุด จุ้ยเนย จุ้ยเนย
อ้อนตายอะไรนะ
เนี่ย
กลิ่นปากเนอะกลิ่นลูกหมาเด็กอ๋อหอมเนาะ อ้อนเยอะๆจะได้อยู่ต่อทองแรกค่ะ น้องใจฟู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ามากัดมุกฉันไม่ใช่นมแม่เธอ น้องความรักเคยมีหมาชื่อความรักแล้ว มันไม่ใช่ไอ้นั่นแหละ มันดื้อ คนเนี้ย คนเนี้ย คนนี้มันดื้อ มันดื้อไหมหน้าเหมือนแม่ไหม
แมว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 
น้องแก้มป่อง กุกกี้กุกกี้กุกกี้กุกกุกกี้กุกกี้กุกกี้กุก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 
อย่าออกมาอย่างนี้ อยู่นี่อยู่นี่
อะกุกกุกกุกอะกุกกุกกุก กุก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  ถ่ายรูปให้ปาเห็นยังว่านี่ลูกลำไย วิดีโอให้ปาดูดิ ว่าอย่าปานี่ลูกลำไย
ถ่ายรูปถ่ายรูป
มาดิกุกกิ๊กกุก เดี๋ยวถือหลาย ๆ ตัว
ตัวนี้แสบมาก
ถือหลาย ๆ ตัวลูกลำไย อ่ะ อีกสองตัวอีกสองตัว อ่ะ ฝากถ่ายหน่อยได้ไหมอันนี้มัน
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ